นะครับ การชดเชยแรงดันไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดใน Google เองเนี่ยนะครับ ไฟล์อะไรก็ตามนะครับ ที่มันเป็นลักษณะของ PDF นะครับ แล้วก็ มีด้านหลังเป็นไทโจไทโจในที่นี้มันมาจาก Thai Journal ก็คือเป็นบทความวิจัยของประเทศไทย นะครับ เราสามารถกด คลิกเข้าไปได้นะครับ เพื่อไปดู นะครับ ไปดูลักษณะของ บทความ นะครับ คือบางฐานข้อมูลเนี่ยมันเปิด Open เราก็สามารถหาจากบทความนั้นๆได้เลย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ search เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีบทความนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นวารสารทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ มันจะบอกตรงนี้ นะครับ ของมหาวิทยาลัยอุบลเป็น journal นะครับ ที่ตีพิมพ์ ในปีที่ 22 นะครับ ฉบับที่ 1 ปกติแล้ว journal มันจะมีการตีพิมพ์1ปีเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ไม่ฉบับที่ 1 ก็ฉบับที่ 2 บางครั้งเขาจะตีทั้งหมด 4 ครั้ง นะครับ ขึ้นกับว่าเขาตีในไตรมาสไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้มกรากุมภามีนาเมษานะครับ 4 เดือน 4 เดือนตีพิมพ์ทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ปีหนึ่งของวารสารนี้มันจะตี
อาจารย์ไม่ได้เปิดไมค์ฮะ
ได้ยินยังครับ
ครับได้ยินแล้วครับ
นะครับ <coughs> ก็ เราจะดูว่าวารสารนะครับหรือว่างานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้นะครับก็ดูที่แหล่งที่มานะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับแหล่งที่มาก็คือเป็นวารสารที่ มีการตีพิมพ์อยู่ใน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชื่อผู้แต่งก็จะเป็น สองท่านนะครับเป็นสองท่านประมาณนี้ หัวข้อนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับประเภทนี้นะครับ เวลาเราจะดูว่าเวลาเราจะศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ให้ดูที่บทคัดย่อเป็นหลักก่อนอ่านบทคัดย่อไปว่างานเขาเกี่ยวกับอะไรเพราะบทคัดย่อเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่างานตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรแล้วใช้อุปกรณ์อะไรในการทดสอบใช้โปรแกรมอะไรในการจำลองแล้วก็แบ่งเป็นกี่กรณี นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วผลที่ได้จากงานวิจัยของเขาเป็นแบบไหน แบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานบทคัดย่อคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราอ่านแล้วเรามองว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยวข้องกับงานเราเลยก็คือข้ามไป แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วมันเกี่ยวข้องกับงานเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถเข้าไปศึกษาเนื้อหาข้างในมันได้ นะครับ นะครับเข้าไปศึกษาเนื้อหามันได้นะครับ มันเป็นภาษาไทยมันจะอ่านง่ายมันจะอ่านค่อนข้างง่ายกว่าอยู่นิดนึงนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผม จะบอกพวกเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับถ้าเกิดเราได้ งานวิจัยลักษณะนี้มานะครับ แล้วเรามองว่ามันสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับงานเราเนี่ยเราอยากหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องให้มันมากกว่านี้นะครับให้เราเลื่อนไปที่ท้ายๆ นะครับ ท้ายๆของงานวิจัยเนี่ยนะครับเขาจะมีเอกสารอ้างอิง ตรงนี้นะครับไว้ นะครับ เป็นเอกสารอ้างอิงไว้ เราเอาข้อความนะครับพวกนี้นะครับไป เสิร์ชต่อได้นะครับ อย่างเช่นเขาอ้างอิงในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ความหมายการเขียนแบบนี้ก็คือเขาอ้างอิงหนังสือตัวนี้นะครับเป็นหนังสือแบบนี้คือเป็นหนังสือแล้วตรงนี้คือสำนักพิมพ์ McGraw-Hill นะครับเพราะนี่เป็นสำนักพิมพ์ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นต้นด้วย I triple E อะไรพวกนี้ มันคือฐานข้อมูลนะครับหรือว่าเป็นมาตรฐาน นะครับหรือว่าเป็นมาตรฐานก็ได้นะครับ หรือบางครั้งเขาอาจจะ ออกมาในรูปของ ลักษณะนี้นะครับมีคำว่า International Journal อันนี้พวกนี้ก็คือลักษณะของงานวิจัยนะครับเราก็เอาหัวข้องานวิจัยเขาก็คือตรงนี้ นะครับ ไป Copy แล้ว Search ลงนะครับ Copy ดูนะครับ แล้ว Search ใน Google เลยก็ได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้มาให้ นะครับแล้วเราก็สามารถเอา ไปอ่านต่อ นะครับ ว่างานวิจัยตรงนี้เขาเขียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ นะ ในกรณีที่เป็นการเขียนการอ้างอิงจาก บทความธรรมดานะครับอย่างบทความที่เขาโพสต์ขึ้น ในเว็บอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ การเชิญแบบนี้ เป็นบทความที่เขาเขียนขึ้นมา ลักษณะนี้ นะครับ สมมติว่าเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้โดยทั่วไปเขาจะไม่นิยมอ้างอิงในเชิงวิชาการนะครับเพราะว่ามันเป็นบทความที่ใครจะเขียนก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ ทฤษฎีบทการชดเชยแบบเนี้ยนะครับ เขาจะเขียนมา เป็นลักษณะของทฤษฎีบท การเขียนออกมาในลักษณะนี้นะครับแบบเนี้ย <coughs> โดยทั่วไปเขาจะไม่เอาลักษณะนี้ไปอ้างอิงนะครับเพราะเขามองว่ามันไม่ได้น่าเชื่อถือ นะครับมันไม่ได้น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องไปหาแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือนะครับ มาไว้ในโครงงานเรานะครับแล้วก็ในกรณีของมหาลัยเราเองเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ เข้าไปในเว็บห้องสมุดนะครับก็คือเข้าไปในส่วนของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับตรงนี้นะครับ เขาจะมี ระบบ ที่เรียกว่าเป็นระบบฐานข้อมูลภาษาไทยภาษาต่างประเทศตรงนี้ นะครับหนังสือที่เป็น e-book นะครับตรงนี้สามารถ เข้าไปเพื่อสืบค้น ข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำหรับอ้างอิง แล้วก็ตัวทฤษฎี นะครับ ตรงนี้เราจะต้อง ใช้ข้อมูลที่มันเชื่อถือได้ นะครับ <coughs> อย่างสมมุติว่านะครับเราเข้าไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์นะครับในลักษณะนี้นะครับมันก็จะมีข้อมูลฐานข้อมูล เยอะนะครับที่เราสามารถ เลือกใช้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วมันจะมีแบ่งว่าเป็นฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางด้านไหนอันนี้ก็คือทางด้านพยาบาล นะครับทางด้านพยาบาล นะครับก็จะมีฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับทางด้าน ของเราก็คือพวก IEEE นะครับ นะแล้วก็ฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับ Journal ไทยนะครับตรงนี้ <coughs> นะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ไปอ่านดูก่อนว่าฐานข้อมูลแต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับงานทางด้านเราไหมนะครับอย่างเช่นตรงนี้ ก็คือเป็นฐานข้อมูล ออนไลน์เลยไทย journal ธรรมดาเลยนะครับก็คือได้หมดทั้งสายวิทย์สายศิลป์สายทางภาษาสายวิศวะ นะครับพวกนี้สามารถเข้าไปได้ นะครับ มันก็จะมีพอเข้าไปมันก็จะ บอกว่าเราจะ ค้นหาข้อมูล นะครับเราก็สามารถใส่ข้อความนะครับหรือว่าใส่ keyword ที่เราอยากจะหาอย่างเช่นนะครับ ผมต้องการอยากรู้เกี่ยวกับ สนามแม่เหล็ก นะครับ แล้วก็อยากรู้เกี่ยวกับ กังหันลม ครับ <coughs> เราก็สามารถ search ได้นะครับ พอพิมพ์ไปแล้วก็ลองกด search ดู ว่ามันจะมีไหม เป็น ชื่อเรื่องนะครับ ถ้าอย่างนี้คือไม่พบนะครับลองเอาสั้นๆอย่างเช่นคำเดียวก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับมันก็จะมี ออกมานะครับว่า วารสารอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มีการ มันอะไรที่เกี่ยวกับของเราบ้างนะครับประมาณนี้อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด เยอะเลยนะครับ สมมติว่า ให้แสดง นะครับก็จะมีอยู่หลายเรื่องนะครับก็ไล่ลงไปตัวไหนเกี่ยวข้องกับเรานะครับเราก็ เอาไปเขียนต่อ นะครับเอาไปเขียนต่อหรือว่าเอาไปหาต่อนะครับ อย่างเช่นตรงนี้คำนวณสนามแม่เหล็กสายส่ง นะครับหรือว่าตัวนี้จำลองผลของสนามแม่เหล็กใน generator แล้วก็กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปนะครับมันก็จะบอกว่าใครทำอะไรมาบ้างนะครับนะมี abstract ยังไงแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับเราก็สามารถหาดาวน์โหลดได้นะครับจาก ไฟล์ PDF ตัวนี้นะครับเราก็กดไฟล์ PDF เนี่ยดาวน์โหลด นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ออกมานะครับ จะช้าหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็มาอ่านนะครับทุกๆครั้งบทความเนี่ยมันจะมีบอกนะครับอย่างเช่นนี้มันก็จะมีบอกว่าใครแต่งนะครับบทคัดย่อเป็นยังไง นะครับประมาณนี้ นะครับ เป็นวารสารจากไหน นะครับประมาณ ก็อ่านแล้วก็เอาไป ให้มันเกี่ยวข้องกับงานเรานะครับไปดูว่าอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับงานเรา นะครับประมาณนี้นะครับลักษณะ ของการเขียนนะครับ จริงๆเวลาเราได้เอกสารพวกนี้นะครับเราสามารถดูด้วยว่าการเขียนอะไรที่มันเป็นวิชาการนะเขาใช้คำพูดการเขียนในลักษณะไหน นะครับอย่างเช่นนะครับ ในนี้นะครับ <coughs> เวลาเขาเขียนมาเนี่ย นะครับ เขาจะมีการอ้างอิง นะครับ เดี๋ยวนะ <coughs> เนี่ยครับเขาจะมีการอ้างอิงนะครับออกมานะครับ <coughs> ประมาณนี้ คราวนี้ ในแต่ละ <coughs> วารสารเนี่ยมันจะมี การอ้างอิงการเขียนอ้างอิงไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับ ผมกดเข้าไปดูตัวนี้นะครับ อย่างการเขียนอ้างอิงบางที่นะครับบางที่เนี่ยเขาจะเขียนอ้างอิงโดยการ ยกใช้ตัว superscript 1 2 อย่างเงี้ยหมายความว่าข้อความชุดนี้นะครับข้อความชุดนี้ เป็นข้อความที่เขาไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับแต่ว่าเป็นข้อความที่เขาอ้างอิงมาจาก1กับ2ความหมายก็หมายความว่าเราก็ย้อนกลับไปดูว่า1กับ2เนี่ย นะครับ เป็นส่วนอ้างอิงจากไหนนะครับ เนี่ย1กับ2ก็คือเขาเอามาจากนี้ นะครับ เขาเอามาจากอ้างอิง2 ของข้อ1กับข้อ2ตัวนี้นะครับ อันนี้เวลาเราเขียนในproposal เราก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราไปเอาข้อมูลหรือข้อความมาจากไหนเนี่ยการอ้างอิงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเขียนอะไรก็ตามทางวิชาการเหมือนเป็นการให้เกียรติเขานะครับถ้าเราเอาของเขามาแล้วเราไม่อ้างอิงเขาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์มันก็เหมือนเป็นการ ไม่ให้เกียรตินะครับของนักวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ต้องมีการอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการอ้างอิงเนี่ย ผมจะมาสอนอีกทีนะครับหลังจาก หลังจากที่เราส่งตัว proposal ไปนะครับ หลังจากที่เราส่ง proposal ไปก่อนนะครับ มันจะมีการเขียนอ้างอิงอยู่หลายแบบนะครับ บางครั้งเขาจะเขียนอ้างอิงโดยใช้ตัวเลขนะครับ บางครั้งเขาจะเขียนอ้างอิงโดยใช้ชื่อนะครับ แล้วก็พศนะครับ แต่ทุกครั้งเวลาเราได้ ตัว เอกสารหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาเนี่ย ให้พยายามหาชื่อ นะครับ ว่าใครเป็นคนเขียนนะครับ แล้วก็ชื่อของวารสารนะครับ อย่างเช่นวารสารตัวนี้เป็นวารสารของกรมวิทยานะครับ พออะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไปนะครับ 63 วงเล็บ 1 ความหมายก็คือว่า เป็นฉบับที่ 63 เอาเป็นปีที่ 63 ฉบับที่ 1 นะครับ ตีพิมพ์ปี 2564 นะครับ ส่วนหน้าที่ตีพิมพ์ก็คือตั้งแต่หน้า 173 ถึงหน้า 183 อันนี้คือความหมายของมัน ครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะ <coughs> ว่าเราสามารถเข้าไปดูนะครับ ข้อมูล แล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ หลักๆเลยก็คือ ในตัวเว็บของมหาลัยเราเนี่ยนะครับ มีฐานข้อมูลให้เข้าไป มากมายนะครับ เป็นฐานข้อมูลทดลองใช้ตรงนี้ก็คือบางมันเป็นการทดลองใช้นั่นหมายความว่าบางครั้ง ชื่อ หนังสือชื่อวารสารเนี่ย มันหาเจอแต่มันดาวน์โหลดไม่ได้ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ นะครับ เพราะเราก็ไม่ต้องไปตกใจ นะครับ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์อยู่นะครับ หรือใครที่มองว่างานวิจัยมันอาจจะ มากกว่านี้เราก็เข้าไปในฐานข้อมูลต่างประเทศดูก็ได้ นะครับ หนังสือก็มีเช่นกันนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็น ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับที่จะให้พวกเรานะครับ สามารถเริ่มที่จะเขียนตัว proposal ได้นะครับอย่างเช่น บทความนี้นะครับเขาอ้างอิงโดยการเขียนลักษณะนี้ นะครับ แบบนี้ ก็ได้ ซึ่งแบบนี้จะเป็น format ของเราเองนะครับ คือผมเองก็ใช้ format รูปแบบนี้ในการได้เขียน proposal นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัว format เองเนี่ย ผมจะส่งให้นะครับ ผมจะอัปโหลดให้ใน Google Classroom นะครับ <coughs> มีใครที่ ไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอีกไหม อันนี้คือผม meeting เพื่อมาสอนในการ search หาข้อมูลเฉยๆนะครับ ในส่วนนี้นะว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เรากลับไปทำงานแล้วก็แผนการดำเนินงานแล้ว นะครับ ก็จะต้องส่ง เพราะเรารู้แล้วใช่ไหมว่า โปรเจกต์หนึ่งเรา สอบวันไหนเพราะนั้น พยายามจัดการดีๆนะครับตอนนี้ถ้าเกิดมองภาพ มันเป็นวันที่6ก็จริงแต่ว่า มันเหลือเวลาอีก ถ้าเอาจริงๆก็เหลือเวลาอีกประมาณเดือนเดียวเพราะเราต้องส่งเล่มให้ก่อน นะครับส่งคำขอขึ้นสอบก่อน นะครับ ตรงนี้เดือนเดียวไม่ใช่ว่า อีกนานนะครับเดือนเดียวนี่แป๊บเดียวเองนะเพราะเราก็ต้องเรียนด้วยทำโปรเจกต์ด้วยไหนจะต้องรอทำ PowerPoint เพื่อเตรียมตัวขึ้นสอบของข้ออีก นะครับ ตรงนี้ <coughs> แล้วก็ที่ผมได้คุยล่าสุดนะครับประชุมสาขา วันที่22ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับณตอนนี้คือทางสาขาเนี่ยพยายามที่จะให้ หัวข้อโครงงานเป็นหัวข้อที่สามารถทำออนไลน์ได้เนื่องจากว่า มันไม่สามารถที่จะเข้ามาทำในมหาลัย ได้ 100% นะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลกับพวกเรา เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องใช้การทำโครงงานในรูปแบบออนไลน์ ก็คือเน้นไปที่ตัวโปรแกรมมากกว่าที่จะได้ลงมือทำตัวชิ้นงาน นะครับ ก็ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคงปล่อยให้พวกเราไปทำงานต่อนะครับผมใช้เวลา meeting ประมาณ15 นาทีประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวคงเจอกันอีกทีก็คือวันที่23เลยนะครับเพราะว่า อาทิตย์หน้า มันเป็นอาทิตย์ที่เราจะต้องทำตัว proposal แล้วนะครับ ผมจะติดตาม อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เราพวกเราทำงานล่าช้านะครับเพราะบางคนเนี่ยถ้าไม่จี้ถ้าไม่ตามก็จะเฉยๆก็จะไม่ทำแล้วสุดท้ายมันก็ทำไม่ทัน
อาจารย์ครับ
ครับผม
ผมมีคำถามครับ
ครับ
ไอรายละเอียดการดำเนินงานเนี่ยอาจารย์ข้อส่งเป็นทีละอาทิตย์อาทิตย์ได้ไหมอะไอที่ว่าเป็นตารางที่ว่าอาทิตย์แรกเราทำอะไรอาทิตย์สองเราทำอะไรอะ เพราะว่าบางทีมันนึกไม่ออกว่าอาทิตย์นี้เราต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
มันเป็นแผนที่เราต้องคิดล่วงหน้าครับมันไม่ใช่ว่าเราต้องทำให้มันได้ตามคือแผนเนี้ย มันต้องคิดล่วงหน้าเพราะนั้น มันจะต้องส่งมาหมดเลยอ่ะทั้งชุดเลยครับโอม
โอเคครับ
มันเหมือนการวางแผนเราแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะไปสะท้อนที่รายงานความก้าวหน้าเพราะว่ารายงานความก้าวหน้าเขาจะดูตามแผน นะครับว่าเรามีความก้าวหน้า ตามแผนน่ะกี่เปอร์เซ็นต์ช้ากว่าแผนกี่เปอร์เซ็นต์เหตุผลที่ช้ากว่าแผนติดอุปสรรคอะไรแก้ไขยังไง ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
ครับผม โอเคไหมใครมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วผมก็ จะleave meeting นะครับ ก็ให้พวกเราได้ไปทำโครงงานต่อ โอเคนะครับ อ่ะงั้นก็เชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ